เลยนะคะก็จะเป็นผีตาโขนเลยซิตี้นะคะเปิดบ้านพบกับ เอฟ ซี ภูเก็ตค่ะแฟนๆเจ้าบ้านก็ยังคงมาเป็นกำลังใจให้กับนักเตะสู้กันต่อไปนะคะส่วนกองเชียร์ของกิเลนทะเลใต้ค่ะตามมาเชียร์กันกลุ่มเล็กๆนะคะเลยซิตี้ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าเป็นห่วงนะคะเพราะว่าลงเตะไปห้านัดเนี่ยชนะแค่หนึ่งแพ้สี่มีอยู่สามคะแนนเท่านั้นเองนะคะก็ยังไม่รู้เลยว่าจะรอดหรือไม่รอดนะคะนัดนี้พยายามจะใช้ความได้เปรียบของเสียงเชียร์นะคะบุกเข้าใส่ค่ะแต่ว่าไม่สามารถจะพังประตูของทีม เอฟ ซี ภูเก็ตได้นะคะ อาจารย์อาถานก็เตรียมทีมมาดีแล้วนะคะเพราะรู้ว่าเจ้าบ้านนั้นกองเชียร์เยอะนะคะ มาได้ฟาวตรงนี้นะคะแล้วก็ได้เตะฟรีคิกนะคะแต่ว่าก็ไม่สามารถจะทำประตูได้ค่ะจบเนี่ยศูนย์ต่อศูนย์ประตูต่อศูนย์นะคะทำให้ตอนนี้เลยซิตี้เนี่ยมีอยู่สี่คะแนนอยู่ที่อันดับที่ห้านะคะ
ครับ
ส่วนระยองนี่ยังคงเป็นจ่าฝูงค่ะมีสิบสองคะแนนนะคะแล้วก็ชัยนาทตามมาสิบคะแนนเท่ากับภูเก็ต เอฟ ซี ซึ่งอยู่อันดับที่สาม
ครับภูเก็ต
ค่ะ
เอฟ ซี นี่ก็ยังไม่สามารถเก็บสามคะแนนนอกบ้านได้ <laughs> สำเร็จนะครับแต่ว่าก็ถือว่าโอ้โหมาอยู่อันดับที่สามมีสิบคะแนนเท่ากับชัยนาทนี่ก็ถือว่าเป็น
ชัยนาทค่ะ
สามทีม
คงเบียดกันสนุกนะคะ
สามทีมที่มีโอกาสที่จะได้ขึ้นไปเล่นในดิวิชั่นหนึ่งสูงที่สุดนะครับระยอง
ค่ะอืม
เอฟ ซีชัยนาทแล้วก็ เอฟ ซี ภูเก็ตนะครับเรามาดู
ค่ะ